สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้แอดมานาก็มาเยี่ยมมายามนะครับ คุณแม่จันล่านะครับ
พี่มานากับเสี่ยออสก็มาพอดี
ครับ
นะคะ
ย่านไอกินบ่ได้
อยู่คนละที่นะกับเสี่ยออสวันเนี้ย
อ๋อไปเจอกันที่ไหนคะพี่
เอ่อไปเจอที่ไหนใช่ไหม
ค่ะ
กินแกบอกแต่เมื่อวานนี้แหละเมื่อวานแกไปบ้านเสี่ยบอย
อ๋อ
แกจะชวนแม่จันลาเนี่ย
ค่ะ
ไป
คำชะโนด
คำชะโนด
เออครับโน่
ใช่ใช่ค่ะ
เออนั่นแหละ
ติดเกี่ยวข้าวซะก่อน
ค่ะ
ทีนี้วันนี้แกโทรมาว่าเอ้ยแม่จันลากินเจียวข้าวอยู่นะอะไรเงี้ยเออแกคงไม่ว่างนะเราไปหาแกที่บ้านอะไรเงี้ย
อ๋อก็เลยมามาเยี่ยมแม่จันลาเนาะ
ครับ ก็เลยมาเยี่ยมแม่จันลา
กินอย่ามาใกล้เพื่อนได้ลูกโต กินเอ้ย ไปลูกไปเมื่อนอนเฮือนหนึ่งไปเร็วไปเร็ว
อืม
กินแม่บอกให้เมื่อนอนเฮือน
เมื่อนั้น
ไปไว้ เร็วๆลูกเร็วๆแรงก็เอามือเฮ็บบอกให้อีก
ฮะ
ไฟแล้วก็เผา มือเฮ็บกัดมันหลาย
อืม
ทุบตีนด้วยเอาทุบตีนมันอยากเดี๋ยวมันเอาให้ไม่แรงมันหลายหลายอยู่ดอก เรื่องตาลูกไก่
เป็นโรค
สีดเศร้าแล้วก็ขึ้นอีก
มาแล้วยายล้างข้างหลังยายล้างข้างหลัง
เสื้อเสื้อ
เป็นอย่างเนาะ
อ๋อ
เสื้อเสื้อเสื้อใส่
ขอบคุณค่ะ
ว่าจะหามาให้ให้บอยกับเอ็มอยู่แต่ว่า
อ่า
มันไม่มีไซส์
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเวลาไซส์โอ้
อ่าไม่เป็นไร
เอ็กซ์ แอล มั้งเนี่ย
อืม
X X X
เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ็กซ์
ครับ
เอ๊
เ
เนี่ยใส่ใส่สี
สีเขียว
อ
เขียวเป็นเสื้อทีมด้วยเนี่ย
สีเขียวเหนียวซับ
อ๋อเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะเนี่ย
หันหันหลังให้หน่อยสิข้างหลังมีโลโก้อะไร
ใส่ใส่ให้ในเร็วอยู่ไทยติ๊กต็อกเร็ว
นี่
หจกเหรียญทองโฮมพัด
ครับ
เออ
ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างโอ
มันก็โทรหาตัวเนาะ
้
เออนี่ไงมีเบอร์แล้ว
เบอร์ยัง
อืม
เบอร์แล้ว
นี่มันใหญ่
ไหนแล้วยายลา
อ๋อเป็นเวอร์ชันใหม่บ่เสียบอยโอเสียออส
อ่านให้ลูกน้องหาแล้วลูกน้องว่าเฮียมันบ่มีเบอร์ S เด้อว่าซั่น
อันนี้เบอร์อะไรเบอร์ M เหรอ
เบอร์ M เบอร์ M
เพราะมันยังดอกเพื่ออ้วนเนาะ
อ่าได้อยู่ได้อยู่
คิดว่าสิอ้วนน้ำเขาอยู่บ่ดิ
เออ เออ
บ่คือจักเทื่อ บ่คือจักเทื่อ
ผู้แฟนเพิ่นก็เอิ้น
อืม
อ้วนอ้วนอยู่นั่นแหละบ่อ้วนจักเทื่อ
เกิดอ้วนน่ะก่อนหุ่มอยู่บ่
อ่ะ ดูซิ
แต่ว่าอย่างอื่นเขาเกลียเนาะ
อืม
อืม
เอาอันของอันแน่ที่ต้องตู้ซะดอก
อืมมันก็คือกันนั่นแหละ อ้วนกับเตี้ยอยู่ร่วมกันได้
พอกันเนาะ
เออไหนลองยืนคู่กันสิความยืนยืนหน่อยสิ
นั่งก็ได้ยืนก็ได้อะ
อ่ายืนยืนดีกว่ามา
ยืนคู่ให้หน่อยแล้วก็เต้นให้หน่อยแล้วก็เต้นแล้ว
อ่า อ่า อืม
โอ้เต้นเลยบ่
ก็หันหลังเด้อเต้นแล้วก็หันหลังเด้อ้
โอ
อ่า
อันหนึ่งสองสามเต้นเลยเปิดเพลงให้หน่อยไป
เปิดเพลงเหรอ
อืม
โอเคอย่างเนาะ
อ่า สักครู่ครับสักครู่สักครู่คาเฟ
คาเฟอีน
ปลา
อีนเหรอ
เต้นคาเฟอีนเห็นนะคลิปนี้ดังแท้เชื่อวะ
คาเฟอีน
เห็นจังไหนเนาะ
สักครู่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 
โอ้โห น้องตั้งเต้นเก่ง
คาเฟ
เต้น
ขึ้นอย่างนี้
อีนเนาะ
เต้นเต้นคาเฟอีนโชว์น้อง
ไม่ไม่เขาก็เต้นได้
คาเฟอีน
เอาเหรอ
เออเขาไปอันนี้หน้าห้านกันอยู่
มันจะติดลิขสิทธิ์มันแล้วเนี่ย ติดติดไหมพี่ติดไม่ติดผมจะเปิดแล้วนะ
เอาเหรอ อ่าอ่า
อ่า
ไม่ไม่ติดแน่นะ
เปิดเลย
ไม่ติด
เต้นบ่เป็นเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งเมียเบิ้งเมียเป็นตัวอย่างเดี๋ยวต้องมีดนตรีกันเออ
อ้าว
มาดู คุณแม่จันลากัน
อ่ะพร้อม
เร็วเร็วเร็ว
มาเร็วห้ามอาย เออ
ตามอายไหมล่ะ
ครับผม
มา
ผมเต้นบ่เป็นนะครับ
มาเนี่ยไง
นั่นแหละยกโยก
โยกไปเลยโยกไปเลย
หมุนหมุนหมุนกันนี่หมุน
เออ
เออ
เออ เออ เฮ้ย
เดี๋ยวหมุนไปเร็ว
คาเฟอีน
นั่นนะ
ครับผม
เอออันนิดหน่อยก็พอ
เต้นบ่เป็นครับผม
อ่ะพอยัง
เต้นไม่ตั้ง
เต้นบ่เป็นนะครับผม
เป็นเขินเป็นเขิน
ใส่เอวเนี่ยถ้าหมุนเอวหมุนเอวตัวมือไหนเนี่ย
ใส่เอวใส่เอวอ่ะ
ครับอะไรครับ
เป็นเขิน
อันนี้ตัวหมุนเอวนะคนเบื้องหลังเนี่ย
ครับ เต้นบ่เป็น
โอเค
อันนี้เบิ่งอยู่ในหมอลำซิ่งอัน
โอเค อ่า
เออ
ค่ะ
ครับครับ
ครับ
จะจัดให้
ได้เกี่ยวเข่ากับแอวก็ไปทางอื่นแหละครับ
จะจัดให้
อ่า
เข้าห้องน้ำครับแป๊บนึง
ทุกคนครับวันนี้ก็อยู่กับเสี่ยออสเนาะแล้วก็น้องแมงกะบี้นะฮะ
สวัสดีครับ อ่า
อะอะไร
ไม่ใช่กินอันนี้ไงเป๊ปซี่ไง
เอ้า
ทำจอกยัง
ถามข่าวหน่อยมาเจอกันแขนหายหรือยัง
ว่าไงว่าไง ยังครับ
ไม่
ยังยังยังเหยียดไม่ตรงมากแต่ว่า
เหรอ
ข้างนี้มันเป็นข้างถนัดเนาะชักไม่ค่อยได้เนาะ
นี่ครับข้างนี้ข้างนี้พี่โอ้โห
โอ้
เล่นซะ
ไปโดนอะไรมาแขนเนี่ยล้มล้มเหรอ
เล่นก่อนเลยนะ
อันนี้ไปลื่นตะไคร่น้ำแล้วก็มือมันไพหลังปุ๊บมันไปรับน้ำหนักตัว
อ๋อ เออ
มันก็เลยแขนเลยดอก
เหมือนกันนะพี่เป็นนี่เจ็บนานนะเพราะ
แขนดอก เออ
ไม่ถามว่าเขาไปล่ำซำมาจากไหนมา
ว่าเราอ้วน
ใช่ครับ
ไปรับซ้ำคืออะไรไปรับซ้ำอะไรมา
พี่ดู
อันนี้แหละเนี่ย
หุ่นเสีย
โอ
ต้องต้องดูหน้าตาเอ็มเดอร์ครับ
้ ใช่
ทำไม
เอ็มเดอร์ก็
บอกแล้วว่าอย่าซื้อปลากระป๋องให้กินเยอะ
เอาเหรอ
ไปเจอ
เออเห็นในคลิปอยู่
ผมเจอเมื่อสองปีที่แล้วเขาไม่ใช่หุ่นอย่างนี้นะ
ไม่ใช่ครับหุ่นหล่อกว่านี้ครับ
หุ่นจะประมาณเนี้ยหุ่นจะประมาณเนี้ยประมาณนี้หุ่นจะประมาณ
อ่าอ่าอ่านี่เลยนี่เลย
สวัสดีครับ
อ่าต้องหุ่นประมาณนี้จริง
จริงหุ่นประมาณเนี้ยขี่รถไถด้วย
ไม่เชื่อไปดูคลิปเก่าๆนะเนี่ยไปขี่จักรยานมา
มา แบกกล้องแบกขากล้องมา
เออ
ไม่หลัง
เออ
เพียวเลย
จากที่เขาขับรถผ่านหน้าบ้านเงี้ยเขาเจอเอ็ม
อืม ครับ
เขาก็เลยเป็นอย่างนี้เลย
อ๋อเลยฮะ
ครับ
เปลี่ยนไปคนละคนเลย
ครับ
แต่ก่อนนี้จะเห็นว่าแบบว่าอะไรนะอุ้มอุ้มบาตรเหรอหรือว่า
นะฮะ
ไลฟ์ไลฟ์สดเดินตามพระ
หมอเดิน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 ไปส่งพระครับ
อ่าเดินตามพระ
สังกะรี
อ่าพระมาตอนไหนผมก็ไปตอนนั้นนะครับมาบิณฑบาต
เขา
ทุกวัน
ผมก็ไปตอนนั้น
เขาจะไปรออยู่ที่ประตูโขงวัด
ทุกวันนะผ่านหน้าทุกวัน
โค้งวัดนา
อืม
เป็นยัง
ซุ้มวัด
จ้องเขาว่าเดินไป
อืม
ฮะ
จ้องเขาว่าเดินไปสิไป
ผมอะเหรอ
ไปถ่าย
ผมผมไม่ได้จ้องผมถ่ายอย่างเดียวครับถ่ายอย่างเดียว
ถ่ายพระบิณฑบาตตอน
แค่
ใช่
เช้า
แค่มองหน้ากันเฉย
พาบิณฑบาต อืม
อ๋อนี่เหรอ
นะ
เอาแล้วไปปิ้งกันยังไง
นู่นครับ ไอ้ตรงเอ่อทุ่งนานะ
ไม่ได้ปิ๊งหรอกพี่
อืม
ฮะ
เอ็มน่ะชุดเข้าห้องน้ำ
ว่าไป
โอ้เหรอ
ไม่ไม่เขากำลังจะเฉลยน่ะ
เอออะไรจะ
เขากำลังจะเฉลยอะฟังต่อสิพี่
เอาเอาฟังฟังฟังหน่อยฟังหน่อย
เอาฟังฟังนู่นคนอยากฟังอยู่นู่นไม่ใช่ ไม่ใช่เรา
no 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 no
เอาเอานู่นก็ได้นู่นก็ได้
นี่คนอยากฟังอยู่นู่น
อันนี้เด็ดกว่าไหม
ไม่ไม่ไม่เขา
ไม่ไม่อันนี้
อัน
เขา
นี่เขาอยากเขาอยาก
นี้นี่นี่
ครับ
สัมภาษณ์เขาก็ถามคนผู้ชาย
ไปปิ้งกันยังไงเอาเอาไปปิ้งกันยังไง
ฮะ ผมไปสัมภาษณ์เขาครับคลิปเดียว
อ๋อไปสัมภาษณ์
คลิปเดียว
อยู่อยู่ตรงข้างหลังอะทุ่งนาน่ะทุ่งนาวิวที่สวย อ่าพูดแค่นั้นพอเนาะ
อ๋อ เห็นไปแก่งกกอกบ่อยมากตรงนั้นนะ
แกงกอกเหรอแกงกอกอ่าไม่ไม่อ่าไม่
เออ เห็นไปปูเสื่อไปสัมภาษณ์กันตรงนั้นใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่แกงกอกพี่ ไม่ใช่แกงกอก แถวแถวเถียงนาน้อยแถวแถวนั้นน่ะ
โอ้เลย
เออ
มันมีอะไรบังไหม
ไม่มีบางครับ
มันเหรอโล่งเลยเหรอ
มีแต่ต้นลำไย
เหรอคนเห็นไหม
แล้วแกงกอกอะมันเห็นเอาขากเอาซกเอาเอาขากเอาสากเอาครกเอามะละกอไปตำ
คนเห็นเต็มเลย
อ๋อมันมันไม่ใช่แกงกอกมันเป็นบ้านป่าไม้
เนี่ยยังไง อ๋อบ้านป่าไม้
มันคนละที่กันพี่
โอ้
เขาแสดงติดตามเราตลอดเลยนะเนี่ย
แต่ ไม่ใช่บ้านบ้านป่าไม้สวยกว่า
เออ
เขาตั้งห้อง
คือ
อืม
คือ <laughs> คือวันนั้นเราก็ไปสารภาพรักเลยใช่ไหมว่า
เดี๋ยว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 
เรารักเราปิ๊งเราชอบ
อะไรวะ
อ๋อนี่ครับต้องถามเอ็มครับ
ตั้งนั้น พี่ลืมพี่ลืมเอาอัน
<laughs>
โยน
ปุยน้ำมาให้
ต้องโยนใ
ครับ
พี่กับเฝ้า
ช่ไหม
เอาเอาเอา
ที่แรก
เดี๋ยว
วันนี้ผมมาเจอแมงกะบี้ครับกับเอ็
ก็เห็นน้องเขาพับเสือไว้
อ่า
มเดอร์เนาะมาที่นี่นะฮะมาที่
เขาเอาเรือ ออกมาไว้ให้ เขาก็เตรียมไว้ให้
อ่าบ้านคุณยายจันลาคุณแม่จันลาเนาะ
ก็จะไปหาปุ๋ยน้ำมาให้ แต่ลืมข้าวเปล่ามากกันยังวะเอ้าลืมยังวะนี่นะ
ระวังหมาค่ะ
ครับ
ไอ้เกี่ยวไอ้เอาเข้าไป
อ่ามันก็ไม่เก็บแล้วนะ
เออแม่
ฮัลโหลครับผม
เดี๋ยวนะ ตั้งตั้ง
ครับ
เอาเก็บด่วนเดี๋ยวหมากินไหน
ได้ครับได้ครับรอบแรก พี่จะไปธุระ
ฮะ
แขนเขายังใช้การไม่ได้พี่
อีกแล้ว โถพี่รู้แล้วพี่
เออ
โอ้คู่หูดูโอเนี่ยหุ่นเดียวกันเลย
อีกแล้ว
นี่อยากไปแต่ทำเฮาได้นี่เฮาอยากไปน้ำไงอยากคุ้มอยากไป
เอาเหรอ
อืม
ระวังติดลมพี่ เออระวังติดลมพี่
<laughs>
บอกแล้วอย่าไปจะติดลม
โอ้ฮะ
ไปกับใครก็ได้ห้ามไปกับพี่ออสใช่ไหม
มั้ง
เปล่า
น้องตั้ง
คนหรือเปล่า
เออ
สวัสดีครับ
อ่านี่ครับ
น้องตั้งกับยายจันลาก็จะไปเกี่ยวข้าวต่อนะคะทุกคน
เราต้องเข้ากล้องทุกคนหรือเปล่า
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับน้อง
ครับ
เข้าทุกคนนะครับ
ตั้งครับ
ได้เลยครับได้เลยครับสวัสดีครับ
น้องตั้งมาเกี่ยวข้าววันนี้มาเยี่ยมมายามน้องตั้งนะครับ
ครับ
ครับ
แม่จันนาเนาะ
จะจัด
มา
ผม
เกี่ยวข้าวทุกคน
ของผมมัน
เกี่ยว
เออ
เด้งเลย
ข้าวอาซิแล้วนะบ่เนี่ย
ใกล้แล้วครับเดี๋ยวหน่อยเดียวครับ
เอ็มนะคะ
โอ้เรียนน้อยเดียวไปไปไป
ไปทางไหนนี่
ตอนนี้จะไม่มีทางแล้ว
พูดครับ
เอฟ ซี
นะครับ
ในน้ำมีปลาจริงๆครับคุณปลาแตกสดๆอยู่ครับป๊าดเดินหน้าเพิ่น
ก็เอาของมาให้ยายจันลากับน้องสร้างนะคะคือพี่มานาเนาะ
อืม เป็นนะบ่มานำเนาะ
เอาอาหารมาให้หัวหมูหัวหมู
ฮะหัวหมู
หัวหมู
เออเอาไปย่างกิน
หน้ากากหมู
แล้วก็มีไส้กรอกโอ้โห
ตอนเย็น
น้ำใจงามจริง
ทำไมไลฟ์ไม่ได้
เอาไว้อบเอาไว้ย่างตอนเย็นเรา
นะ นอกจากจะหล่อรวยแล้วยังน้ำใจงามเลยนะไอทีนะ
ไอ้ไอ้หล่อไอ้หล่อที่เชื่อ
ครับ ดังอยู่มั้ย
ดัง
ดังเนาะอันไหนก็ดัง
ดังดังดัง ดังมากเลยนะพี่นะ
อ๋อของของเอ็ม no comment ค่ะพี่
เย็นนี้แหละ
no comment เนาะอ่าโอเค
ใช่ค่ะพี่เราไปทำงานดี
ครับผม
ปลาก่อนตั้งไม่มีปลา
กว่านะคะ